เมตานิว ครบสดทุกข่าว
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆเป็นพิเศษ
อืม
ตอนแรกอยู่ที่สวิสก็แบบ เอออะไรหรือแบบตอนแรกก็เอ๊ะหรือเราร้องเพลงเพราะมาก <laughs> แล้วพอเสร็จก็เลยแบบอ๋อโอเค เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าหนูแบบไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ สภาพจิตใจโอเคมากๆ แล้วก็แต่เราเข้าใจได้ว่าให้กำลังใจมาด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจอะคือเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราจริงๆ จะให้หนูออกมาบอกว่าโอ๊ยหนูไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องให้กำลังใจมันก็แบบดูแปลกๆ
อืม
ดูแบบเขาก็เขาก็หวังดีกับเราอะเนาะเราก็
หรือเพลงที่เราเลือกแชร์เลือกร้องแต่ละเพลงนี่มันไปโดน
เอาจริงๆไหมคะ เพลงที่หนูร้องเป็นเพลงรักเธอ
I'm the one to stick around. Once try and you're round, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no. That's why when the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed, saying.
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนก็บอกว่าหนูดูในตาเศร้า
อืม
จริงๆค่ะหนาวค่ะหนาว
จริงๆจริงๆพอคนเอามาเชื่อมโยงกันอย่างนี้เราอยากจะอธิบายเขาเข้าใจไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะ จริง ๆ ก็อยากจะแบบอยากจะบอกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอกถูกไหมคะ เพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติ คือจริง ๆ หนูก็อยากอยากทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้ว จริง ๆ เรื่องมันผ่านมานานมากๆแล้วค่ะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้คือทุกอย่าง อย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะ อันนี้คือพูดจากใจจริง คือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วย หมายถึงว่าแบบเอ้ยดีใจด้วยนะ คือเขาเหมือนเป็นเพื่อนหนูคนนึงอะค่ะที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมากๆ แล้วก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นสิบปีอะค่ะ มันการที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันเนี้ยหนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า อธิบายยังไงดีมันเหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วงวันเนี้ยเขากลับมามีรอยยิ้มอะค่ะ เขาสดใสมากๆนะคะแล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกเออเนี่ยแหละคือความสุขของเขา
อืม
คือปรางยืนยันว่าปรางหลุดออกจากเรื่องนี้แล้วจริง
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ จริง ๆ ค่ะ แล้วแต่ว่าหนูเข้าใจได้ค่ะ ที่ว่าหนูจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่ ไม่ว่ามันจะอาจจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ว่านั่นแหละค่ะ แต่จริง ๆ คือไม่มีอะไรเลยค่ะทุกๆเรื่อง
อ่าจริงๆจริงๆมันยากไหมกับการที่เราอวยพรแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่ moment นี้มันยากมากหลายคนรู้สึกว่าคนคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนแต่เรา
คือ
ๆเออ
หนูทำได้อะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เหมือนเราชัดเจนในความสัมพันธ์เราด้วยปรางกับโต้งคืออย่างที่หนูบอกว่าตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันมา
อืม
เราก็ชัดเจนในความเป็นเพื่อนมาตลอด เราเหมือนให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใด ๆ ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่านั่นแหละค่ะอย่างที่หนูบอกจริงๆนะหนูดีใจแบบ เออ มันเหมือนความรู้สึกมันแบบเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุขอะแล้วเราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราก็ หนูก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าหนูดีใจกับเขามาก เพราะว่าเราเองก็อยากจะเหมือนให้ space กับ เขาเรียกว่าอะไร chapter ใหม่ของเขาด้วย จริงๆ หนูไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่ว่าสุดท้ายมันถูกโยงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
Meta8News ครบสบทุกข่าว